ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชีวิตของหนูเหมือนโดนสาป ย้อนคำพูดอิงฟ้าวราหะ ชีวิตเหมือนโดนสาป กำลังรุ่งมีความสุข มีปัญหาตามมาตลอด ย้อนคำพูดอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ชีวิตเหมือนโดนสาป กำลังรุ่ง มีความสุข จะมีเรื่องตามมาตลอด ตั้งแต่เด็ก เหลือเวลาอีกไม่มาก ก็จะถึงวันต้องไปชิงมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่บาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ สำหรับอิงฟ้ามหาชน หรืออิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง แต่อยู่ๆ ก็มีเรื่องราวดราม่าระหว่างบอสใหญ่ ณวัฒน์ อิสระไกรศีลขึ้นมาเสียก่อน ทำให้แฟนนางงามลุ้นว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ หรือว่าจะถูกปลด อย่างไรก็ตามอิงฟ้าที่เพิ่งมีโอกาสมาเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บ โดยมีพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัย ได้มีการถามถึงประเด็นว่า ชีวิตของหนูเหมือนโดนสาป ทำไมถึงต้องนิยามตัวเองขนาดนั้น อิงฟ้าตอบกลับว่า เวลาที่เรากำลังจะมีความสุข มันก็จะชอบเหมือนจะมีอะไร มาทำให้เราแบบไม่สบายใจตามมาตลอด ตอนเด็ก หนูอยู่ที่ไหนไม่เกินสามปี ก็จะต้องย้ายจังหวัดตลอด อุทัย ย้ายไปศรีสะเกษ ย้ายกลับมาอุทัย ไปสุพรรณบุรี ราชบุรี กรุงเทพ อย่างตอนนี้ที่คนเห็นมีงานเยอะ ชีวิตกำลังจะรุ่ง มันก็มีปัญหาตามมา อย่างเรื่องคดีต่างๆ อะไรที่ตามมา เหมือนเรากำลังจะมีความสุข จะสุดละ มันก็มีอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจตลอด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ